นี้คุยตามข่าวเรามีนัดกับแขกพิเศษนะคะจะมาคุยกันถึงเรื่องนโยบายกลยุทธ์การเลือกตั้งนะคะที่จะเกิดขึ้นในปีหกหกที่จะถึงนี้นะคุณผู้ชมนะจริงๆนับถอยหลังไปเหลืออีกไม่นานนะคะไม่รู้ว่าพรรคเล็กพรรคใหญ่จะมีเวลาเตรียมตัวเนี่ยมากน้อยเพียงพอกันหรือเปล่านะคะวันนี้เรามาส่องจุดยืนกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับพรรคที่คนก็มองว่าพรรคเล็กแบบนี้มีการปรับกติกากันใหม่จะสามารถผ่านศึกเลือกตั้งครั้งนี้ไปได้ยังไงมาดูกลยุทธ์ครั้งนี้กันหน่อยนะคะดิฉันอยู่กับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะค่ะ คนมองว่าพรรคเสรีรวมไทยอาจจะไม่ใช่พรรคใหญ่นะคะทีนี้ กติกาการเลือกตั้งครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้เอื้อกับพรรคที่ขนาดรองหรือขนาดเล็กลงมา ในฐานะของหัวหน้าพรรคเรามีวิธีการแก้เกม กลยุทธ์ทางนี้ในการหาเสียงเลือกตั้งยังไงบ้าง
ครับ ก็อย่างที่พูดไว้นะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วตามรัฐธรรมนูญเนี่ย เมื่อใช้กติกานี้ สามารถส่งผู้สมัครเขตคนเดียว ก็ส่งบัญชีรายชื่อได้แล้ว
อืม
นั้นถ้า เราจะทำอย่างนี้ก็ได้ แต่ที่ถาม นโยบายของพรรค อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ เราก็มองว่า ถ้าเราส่งคนเดียว แล้วก็มีบัญชีรายชื่อทั้งหมด เราเราเราจะได้คะแนนตรงไหนเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะเราก็จำเป็น ที่จะต้องส่งผู้สมัครให้ครบทุกเขตเลือกตั้ง
สี่ร้อยเขต
สี่ร้อยเขต
เออสี่ร้อยเขตที่ว่านี้ถ้าคำนวณเป็นตัวเลขแล้วเนี่ยมีสักกี่เขตที่ที่คุณเสรีพิศุทธ์มั่นใจว่า น่าจะได้อ่ะ
น่าจะกรุงเทพก็สัก สองคนสามคน
อืมอืม
นะครับ แล้วสองคนสามคน
ค่ะ
ต่างจังหวัดเลยก็เหมือนกัน
ค่ะ
อาจจะมีสามสี่คนสามสี่เขตจังหวัดโน้นบ้างนี้บ้างอะไรนะ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะคิดว่าจุดขายของเราคืออะไร
นโยบายครับ
ค่ะ นโยบายอะไรเห็นวันนั้นออกมาสิบสี่นโยบายใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ฮะ
มีอะไรที่มันเป็นเป็นไฮไลท์มาที่อยากจะนำเสนอเป็นพิเศษ
นโยบายเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบสี่นโยบายที่ผมถืออยู่ในมือเป็นนโยบายที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะ
ค่ะ
นะ อ่าก่อนจะเป็นนโยบายมันก็สืบเนื่องจาก ผมเนี่ย รับราชการมายาวตอนนี้เกษียณมาสิบห้าปีแล้วนะ
ค่ะ
นะ ไปทั่วประเทศมาก่อนตอนรับราชการ หรือสมัครเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงเหมือนกัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นมองปัญหาพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ได้มากกว่าคนอื่น
ค่ะ
เอาใครก็ตามถ้าไม่มีชีวิตอย่างผมเนี่ยนะ มันคิดไม่ออกหรอก
อืม
นะ นี่ของผมก็เลยคิดมานโยบายในความจริงมีเยอะนะ
ค่ะ
แต่ เราต้องเสนอก็อยู่แค่นี้เองนะ
ย่อยมา อ่า
สิบสี่นโยบายด้วยกัน
ค่ะค่ะ
ถามว่านโยบายไหน สำคัญที่สุด นะ ก็บอกว่า นโยบายแรกเลยเราถึงจัดอยู่ในอันดับที่หนึ่ง นะครับ นะ เพราะว่า เราก็รู้เรียนกันมานั้น คนเนี่ยต้องการปัจจัยสี่ถูกไหม
ค่ะ
อาหารเครื่องนิยมที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ถามว่าในชีวิตประจำวันคนมีทานไหมคนมีกินไหม
อืม
มีใช่ไหมมีเสื้อผ้าใส่ไหม
มี
มีเจ็บป่วยมีโรงพยาบาลดูแลไหม
มี
อืมที่อยู่อาศัยล่ะ
อืม มีบ้างไม่มีบ้าง
ไม่มีเยอะเลย
อืม
นะครับ อย่างผมก็มีอย่างคุณจิ๊บก็มีใช่ไหม
ค่ะ
อย่างพี่น้องประชาชนทั่วไปเยอะแยะไม่ว่ากรุงเทพต่างจังหวัดเนี่ยขาดที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะคนที่ทำงานในกรุงเทพอะไรต่างๆเนี่ยนะต้องเช่ามันทั้งชีวิตนั่นแหละ
อืม อืม อืม
ใช่ไหมต้องเช่าก็อยู่ไม่มีบ้านของตัวเองถูกไหมหรือแม้แต่คนต่างจังหวัดก็เหมือนกัน
ค่ะ
ต้องยอมไปบุกรุกป่าสงวน นะที่ดินสปกที่ราชพัสดุที่ทหารอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
วันดีคืนดีเขาก็ไล่แล้วอยู่ต่อ <laughs> อยู่ไปเขาก็ไม่ต่อน้ำต่อไฟให้อะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
เข้าก็ลำบากออกก็ลำบากแต่ก็ไม่รู้จะไปไหน
อืม
งั้นผมถึงบอกว่า นโยบายเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม ค่ะ
ทำไงถึงจะให้พี่น้องประชาชน ตั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดมีที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะขออนุญาตอธิบายได้สักนิดไหมฮะ
ค่ะ นิดนึงค่ะมีเวลาสั้นๆค่ะ
นะครับนิดนึงนะ เอาเอาในกรุงเทพก่อน ในกรุงเทพเนี่ยนะเราจะเห็นว่าคนต้องไปเช่าแฟลตเช่าแมนชั่นเช่านู่นเช่านี้อยู่เยอะไม่มีนะไม่ต้องไปคิดคนที่นอนกลางถนนนะนะฮะ อ่ะเรามีที่ดินของทหารเยอะแยะเลย
อืม
นะครับนโยบายของผมปฏิรูปกองทัพ นะคือย้ายทหารออก ไปอยู่ต่างจังหวัดนะไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นแล้ว ที่ทหารจะอยู่ในกรุงเทพแต่ก่อนอาจจะอยู่จำเป็น ในที่บ้านเมืองเจริญขึ้นคุณอยู่อย่างนี้เดี๋ยวทำสงครามกันเมื่อไหร่ยิงเข้ามาเป็นไงลงหัวชาวบ้านลงพระราชวัง
อืม
เป็นเป้าล่อให้เขาเหรออันย้ายออกไปฐานบกไปลพบุรีฐานเรือไปสัตหีบฐานอากาศไปนู่น นะแล้วก็เอาที่ตรงเนี้ยนะ มันมันว่างแล้วใช่ไหมเป็นที่ราชพัสดุใช่ไหมฮะก็สร้างคอนโดให้พี่น้องประชาชน ราคาถูก
อืม
ถูกเพราะอะไรเพราะไม่มีต้นทุนเรื่องที่ดิน
อืม
ถูกไหมฮะ นะโดยประการแรกเราอาจจะเอาที่ว่างก่อนเราค่อยมาใช้เวลาในการที่ย้ายทหารออกไป
อืม
นะครับคือต่างจังหวัด มันมีป่าเสื่อมโทรมใช่ไหมฮะ มีที่ดินสปกใช่ไหม มีราชพัสดุอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมด แล้วพอไปอยู่นั่นก็จะถูก ข้าราชการขับไล่ป่าไม้ก็ไม่ยอมราชพัสดุก็ไม่ยอมสปกก็ไม่ยอมเขาก็ไม่มีหลักแหล่งอะไรต่างๆนะถามว่าพวกนี้เป็นคนไทยใช่ไหม
อืม ค่ะ
เมื่อเป็นคนไทยเนี่ย แผ่นดินไทยทำไมไม่ให้เขาอ่ะ แผ่นดินไทยทั้งประเทศเยอะแยะนะก็แบ่งปันให้คนที่ก็ไม่มีที่อยู่อาศัยบ้างก็ได้ ไม่ต้องไปแบ่งปันให้คุณเจริญนะคุณธนิน
ไม่ไม่ต้องบอกชื่อก็ได้ค่ะ
บอกก็ได้ไม่ก็ไม่ได้เสียหาย
เออ
ใช่ไหมคุณไม่เป็นไรด่าผมยังด่าได้เลยถ้าไม่ดีใช่ไหมไม่ต้องมาแบ่งปันให้ผมหรือคุณจิ๊บเพราะเรามีอยู่แล้ว
เออ เออ
ถูกไหมแต่คนคนที่ไม่มีอ่ะใช่ไหม
คือให้คนที่เขาไม่มีอ่า
ทำไมให้เขาไม่ได้ล่ะก็แบ่งให้เขาที่ถ้าต่างจังหวัดให้คนสิบไร่สิบไร่สิบไร่
อืม ค่ะ
ให้เขาอยู่อาศัยให้เขาทำมาหากินได้เนี่ย
อ่า อืม
นะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าเขาได้รับการดูแลจากรัฐนะ นะเขาจะมีความสุขขึ้นนะคนไทยทั้งประเทศจะมีความพร้อมเลยในปัจจัยสี่ถูกไหม
อืมค่ะค่ะ
นะเราก็บอกเราจะให้ให้แต่ไม่เห็นรัฐบาลไหนทำให้สักที
อืมค่ะ
มีแต่หวงใช่ไหมไม่ได้ขับไล่เขาอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งไม่ใช่นโยบายของพรรคเสรีรวมไทย
ค่ะค่ะค่ะนอกเหนือจากนโยบายเรื่องที่ดินทำกินแล้วเนี่ยนะคะดิฉันกวาดตาดูคือจริงๆแล้วเนี่ยภาพของความเป็นเสรีรวมไทยต้องยอมรับว่าจุดแข็งที่คนมองเข้ามามันคือเรื่องของการกวาดล้างการทุจริตนะคะทั้งในวงการตำรวจปฏิรูปกองทัพปราบทุจริตขจัดคนพาลรวมถึงการฉ้อฉลในวงราชการนะคะ
นะครับ
ในนโยบายของเสรีรวมไทยก็มีอยู่ สามสี่ อย่างที่ว่านี้แต่มันจะมีหมัดเด็ดหมัดน็อกไหนไหมคะที่คิดว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยในช่วงเวลาที่ ที่เราเจอการทุจริตครอบคลุมทั่วทุกวงการขนาดนี้
ครับ คือหมายความนี้ทุจริตเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
นะครับแต่การเข้าใจระบบงบประมาณของประเทศชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
นะที่ผ่านมาเนี่ยนะ ไม่เข้าใจระบบงบประมาณกันแต่ก่อนผมเองก็ไม่เข้าใจนะ
อืม
ตอนผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะ
ค่ะ
ผมก็คิดแม่ทำยังไงให้ตำรวจมีงบประมาณให้มากที่สุด ถูกไหมฮะ ไม่ได้คิดถึงงบประมาณของประเทศเลย นะเอาผมเชื่อว่ากระทรวงทบวงกรมต่างๆก็คิดเหมือนผม งั้นงบประมาณตัวเลขสูงเลย สูงแล้วรัฐบาลที่ไม่ได้คิดอย่างผมนะทุกรัฐบาลไม่มีหรอกที่คิดอย่างผมอ๋อไม่พอใช่ไหมกู้
อืม
ไม่พอกู้อย่างคุณประยุทธ์เนี่ยกู้ทุกปี นะมากกว่านายกอื่นๆรวมทั้งหมดอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่คิดอย่างนี้มันก็จะเป็นหนี้ตอนนี้ประเทศไทยต้องใช้หนี้
ค่ะ
นะ ชั่วโมงละยี่สิบหกล้านบาท
อืม
มันจะอยู่ไหวไงภาษีเก็บมาได้ต้องใช้ดอกเบี้ยใช้ต้นใช้อะไรเนี่ยชาตินี้ก็ไม่หมดนะมาถ้าถ้าไม่ขยันประหยัดกันจริงๆใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยนะ ผมคิดว่าเรา มีความจำเป็นสมมติผมเป็นนายกนะ มีความจำเป็นต้องคุยกับคณะรัฐมนตรีทั้งหมด
อืม
นะข้าราชการทั้งหมด แล้วก็สื่อถึงพี่น้องประชาชนทั้งหมดเราจะต้องมีอุดมการณ์ขยันดีไหม ประหยัด
อืม
ซื่อสัตย์เสียสละ นะ พึ่งตนเองแล้วร่วมมือกันต่อไปเราต้องใช้อุดมการณ์นี้มาทำงานนะงั้นข้าราชการทุกคน เมื่อต้องประหยัดเมื่อต้องอะไรแล้วเราไม่ได้กำหนดงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยนะ ของไม่จำเป็น นะไม่ต้องซื้อ อย่างรถถัง
อืม
จำเป็นไหมเรือรบจำเป็นไหมเครื่องบินจำเป็นไหมเรือดำน้ำจำเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมีทั้งหมดจำเป็นไหมปีนี้ยังอยู่ได้แล้วทำไมจะต้องซื้อใหม่ ไอ้ที่ซื้อใหม่ๆกันอยู่เรื่อยนะมันไม่ได้จำเป็นหรอกมันจะได้มีเงินทอน
อืม อื
ใช่ไหมฮะ
ม
รวมทั้งกำลังพลอะไรต่างๆที่มันโอ้อยากได้ยศตำแหน่งกำหนดตำแหน่งขึ้นมาอะไรต่างๆนะมันก็เป็นภาระเรื่องเงินเดือนเรื่องสวัสดิการเรื่องไอ้ บำนาญอะไรต่างๆนะครับหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เยอะโดยเฉพาะทหาร เพราะฉะนั้นก็ต้องยุบให้หมด อะไรไม่จำเป็น
ยุบทหาร
ไม่ใช่ทหารอย่างเดียวทุกส่วนเลยอะไรไม่จำเป็น
แสดงว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเสรีพิศุทธ์เข้ามาเป็นรัฐบาลจะพยายามเคลียร์ทหารออกไปเคลียร์กองทัพออกไปอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ ถ้าเป็นรัฐบาลทำไม่ได้
อ่า
อ่ะผมเป็นรัฐบาลให้ผมเป็นรัฐมนตรีพลังงานผมจะทำตรงนี้ได้ไง
อืมอืม
ผมก็ทำได้เฉพาะในส่วนพลังงาน
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ให้ผมเป็นรัฐมนตรีเกษตรผมก็ทำได้เฉพาะส่วนนั้น
อืมอืม
นะมันไม่สามารถทำได้หมดหรอก นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องบอกต้องมาทำความเข้าใจมาสร้างอุดมการณ์ร่วมกัน
อืมอืม
นะครับแล้วมาให้คิดในแนวเดียวกันว่าตอนนี้เราจะทำเพื่อประเทศชาตินะเราต้องประหยัดนะ อะไรต่างๆเหล่านี้นี่พอประหยัดปุ๊บเป็นไง งบประมาณแต่เดิม นะ สามจุดสาม ล้านล้านบาทเก็บภาษีได้ไม่ถึงอ่ะ ถูกไหมที่เหลือต้องกู้
อืมอืม ค่ะ
นะทีนี้ถ้าเราประหยัดปุ๊บไม่ซื้อนู่นไม่ซื้อนี่อะไรต่างๆนะ นะ งบประมาณต่างๆมันจะลดลงใช่ไหม เงินภาษีก็จะเหลือ
อืม
ใช่ไหมเงินภาษีก็จะเหลือเอาไม่พอ นะไอ้งบประมาณปกติที่ตั้งไว้อยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เกินตัวเลขนะเกินกว่าราคาค่างวดอีก นะเพราะฉะนั้นสามารถตัดได้
อืม
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมันตั้งไว้เผื่อทุจริตกันทั้งนั้น
อืม อืม
นะตัด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใครทำได้ก็ทำใครไม่ได้ก็ไม่ต้องทำงั้นเกินส่วนนี้ก็เหลือเยอะนะแล้วพอมาเป็นงบประมาณจริงๆแล้วนะเราก็มาปราบทุจริตอีก
อืม อ
ใช่ไหมเพืราะฉะนั้นเงินมันก็จะเหลือตั้งแต่ตอนตั้งงบประมาณนะครับตอน
ม
ตัดไอ้งบประมาณที่ตั้งไว้มาปราบทุจริตเงินก็เหลือเนี่ยทำได้เยอะแยะหมดเลย
อืม
ไม่ต้องไปกู้ใดๆทั้งสิ้นในนโยบายผมนะ
อืม
นโยบายคนอื่นอาจจะทำยังไงก็ไปกู้มาสิ
อืมอืม
อ่ามันพูดง่ายคิดง่าย
อืมค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหม แต่ของผมเนี่ยไม่มีกู้รับรอง
อืมดิฉันถามในฐานะของของท่านเนี่ยเคยเป็นอดีตตำรวจชั้นผู้ใหญ่แล้วก็เห็นความความเคลื่อนไหวในวงการตำรวจมาตลอด ถามจริงๆเวลาเห็นจุดนี้แล้วเนี่ยที่มีข่าวว่าตำรวจโอ้ทุจริตกันเยอะมากนะรับเงินรับสินบนนู่นนี่นี่นั่นว่าจะเป็นหน่วยไหนก็แล้วแต่ มันทำให้เราเนี่ยคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนได้บ้างไหมมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นได้บ้างไหม
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนตำรวจนี่เหรอ
ใช่หรือไม่ได้ละ
ผมได้ไม่ได้ยากเลย ใช่ไหมฮะแต่อย่ามองว่าตำรวจทุจริตแค่นั้นนะ
อืม
คือตำรวจเป็นทุจริตเนี่ยทุจริตกับประชาชนใช่ไหม รู้คุณกิฟออกมาจอดรถผิดกฎหมายก็เอาละใช่ไหมคุณกิฟก็รู้ละมันก็เป็นข่าว
อ่า
ยังมีหน่วยอื่นๆนะโดยเฉพาะทหารที่ทุจริตกันมากกว่าที่ไม่เป็นข่าวเข้าใจไหมฮะ ยังทุจริตมาถาวรเลยเกณฑ์ทหารใช่ไหม
อืมอืม
จนกระทั่งบัดนี้ก็ไม่ยอมให้เลิกเกณฑ์ทหาร
อืมอืม
นโยบายผมถึงจะต้องมีเลิกเกณฑ์ทหารให้ประชาชนสมัครใจเพราะเกณฑ์ก็มีเอาเงินแล้วเข้าไปตัดเสื้อผ้ากางเกงกางเกงในเข็มขัดก็ทุจริตกันละ
อืม ค่ะ อืม
นะฝึกก็ทุจริตกันนะเอาเราที่นี่มาส่วนของตำรวจ
ค่ะ
ถามแก้ได้ไหมแก้ได้นะครับหนึ่ง ต้องเอาการเมืองออกจากตำรวจซะก่อน
อืม
ใช่ไหมคือปัจจุบันเนี่ยกฎหมายพรบตำรวจปีที่แล้วเนี่ยที่ คุณประยุทธ์อ้างว่าปฏิรูปนะมันก็เหมือนเดิมนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตลแค่นี้ก็จบแล้วพัฒนาไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ถามทำไมอ่ะ นายกรัฐมนตรีย้ายผบตรได้ใช่ไหมปลดได้ใช่ไหมแค่นี้จบแล้วผบต้องอยู่ใต้อุ้งตีนนักการเมือง
อืม
ใช่ไหม พอถึงเวลาเนี่ยอย่างจะเลือกตั้งครั้งเนี้ยนะ เวลาที่ผ่านมาเนี่ยสสนะ ทุกเขตทุกเลือกตั้งเลยก็จะมีหนังสือ มาถึงนายกท่านขอผู้การขอผู้กำกับ
อืม
นะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเพื่อผมจะได้ช่วยดูแล นะในการเลือกตั้ง เอานายกก็ยอมเขาอีก
ค่ะ
จะมาแต่ไม่รู้ว่าไอ้นี่ไปเรียกเงินเรียกทองกันหรือเปล่า ที่บอกตำรวจทุจริตทุจริตก็เนี่ยไอ้พวกนี้เริ่มต้นจากพวกนี้กันทั้งนั้น
อืม ค่ะ
นะพอส่งชื่อมานายก นายกก็ส่งเป็นกระดาษไปให้ผบตร ถามว่าผบตร ไม่ยอมได้ไหม ต้องตั้งแทนเขาหมดต้องตั้งให้เขาหมดงั้นผบตรนะที่อยากจะตั้งข้าราชการตำรวจที่ดีมีความรู้ความสามารถมันก็ติดไอ้ตรงเนี้ย
อืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะมันก็ตั้งไม่ได้มันก็มีไอ้นักการเมืองไอ้ตำรวจที่วิ่งเต้นนักการเมืองที่ยอมไปซื้อเงินเสียเงินกับนักการเมืองต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม
เข้ามาพอเข้ามาเป็นไม่ได้มันก็เข้ามาหาเงินหาทอง
ค่ะ อืม
แล้วจะบอกมองไปที่ว่าตำรวจทุจริตอะไรนู่นนี่อะไรต่างๆนี่มันปลายเหตุเริ่มต้นมาอย่างนี้อีกนะ
อืมค่ะ
ให้วิธีการจะแก้ไขได้ นะผมไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอก ไปดูตุลาการเขาที่ศาล เขามีกต ประธานศาลฎีกาเขาเป็นประธานกต นายกเข้าไปแทรกแซงเขาได้ไหมไม่ได้
ค่ะ
แล้วเขาก็บริหารมาเป็นไง ดูเรียบร้อยถึงแม้จะมีผู้พิพากษาที่ทุจริตไม่ดีมากแต่มันก็น้อยนิด
ค่ะ
มันไม่มีทางสะอาดไปหมดหรอก อัยการก็เหมือนกันนะปัจจุบันเขาก็เปลี่ยนนะ กอของเขาเนี่ยนะให้อดีตอธิบดีอัยการทั้งหมดลงไปเนี่ยสมัครรับเลือกตั้งใครได้ก็เป็นประธานกอ
อืมอืม
ประธานกอก็จะมีความรู้ในการบริหารประธานสาธิกประธานกตก็มีความรู้บริหารใช่ไหมฮะมันก็สามารถพัฒนาองค์กรได้แต่คุณประยุทธ์เนี่ยไม่ใช่ตำรวจ
ค่ะ
นะมาถึงเป็นประธานกตลไปดูได้เดือนมาประชุม
ค่ะ
แล้วก็กลับ
อืม
ประชุมแล้วก็กลับปัญหาที่เกิดขึ้นคุณประยุทธ์ไม่เคยรู้ไม่เคยคิดที่จะทำใช่ไหมแล้วมันจะแก้ไขยังไง
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ผมบอกแก้ได้สมัยที่ผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินะ ยังไม่ต้องไปพึ่งสภาพึ่งนายกรัฐมนตรีเลยผมก็แก้ได้
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ไอ้คนมาต่อผมเนี่ยมันไม่รู้
อ่า
มันเลิก
อืม
ใช่ไหมฮะแก้ได้ยังไง
ค่ะค่ะท่านขานิดเดียวเดี๋ยวขอพักก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวต้องโฆษณาก่อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้กลับมาต่อนะคะรวมถึงคนที่รอฟังอยู่นะก่อนหน้านี้อู้เป็นประเด็นข่าวกันมากมายคุณผู้ชมนะจะไปจับมือจับขั้วกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแต่ไม่เอาลุงตู่ลุงป้อมโอเคไหวอยู่นะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันเคลียร์ชัดๆเลยคุณผู้ชมค่ะว่าทำไมจุดยืนของพรรคเสรีรวมไทยจึงเป็นเช่นนั้นเพื่อให้แฟนคลับเนี่ยสบายใจนะเคลียร์กันตรงนี้ช่วงหน้าค่ะมาคุยกันต่อนะคะกับทางหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยคุณเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะคะเมื่อกี้เราค้างกันนิดเดียวคุณผู้ชมคะต่อให้จบหน่อยนะคะเรื่องของ
ขออนุญาตอย่างนี้ได้ไหม อ้าว อ้าว
นโยบายในการที่จะแก้ปัญหาตำรวจสั้นๆ
ครับ ครับแต่ที่บอกไว้ตุลาการก็นี่อัยการก็อย่างนี้นะ
ค่ะ
ตำรวจก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเมื่อดูอัยการแล้วก็มาปรับแก้ไขกฎหมายตรงนี้เนี่ย
อืม
การเมืองออกไปนะครับประธานกตลมาจากไหนก็อดีตผู้บัญชาการนะขึ้นไปที่เกษียณแล้วลงสมัครเอาเหมือนอัยการกันนะ
อืม อืม
แล้วก็เลือกกันขึ้นมาใครได้ ชนะก็มาเป็นประธานกตล
ค่ะ
ถูกไหมฮะนี่ประธานกตลก็มีความรู้แล้ว ในเรื่องการจะบริหารงานตำรวจจะแก้ไขปัญหายังไงการเมือง
อืม
แทรกก็ไม่ได้แล้วทีนี้ ไอ้บัญชีรายชื่อที่ส่งส่งมันไม่ได้โยนทิ้งหมดนายกก็ไม่ยุ่งไม่ได้แล้ว
อืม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 
ถูกไหมฮะ นะแต่ไม่ใช่หมายถึงนายกไม่มีอำนาจนะการบริหารอะไรต่างๆก็ไปสู่นายกแต่เรื่องการ บริหารงานบุคคลต่างๆเหล่านี้ไม่ต้อง
อืม
ใช่ไหมฮะ
แยกส่วนให้ชัด
งั้นพอพอแก้ไขตรงนี้เสร็จแล้วนะการจะมาปรับปรุงโครงสร้างของสถานีตำรวจกองบัญชาการกองบัญชาการหรือตลมันก็ง่ายขึ้นเพราะคนมีความรู้ใช่ไหมสมัยผมเหรออ๋อตำรวจจบม
อืม อืม
หก ใช่ไหม เงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามมันจะพอพอกินไง
อืมอืม
มันจะเกิดปัญหาเหล่านี้
อืม
ผมก็เปิดรับสมัครบุคคลที่มีวุฒิปริญญาตรีนะเข้ามาทั้งหมดเลย
ค่ะ
ตอนแรกผู้มีหน้าที่บอกทำไม่ได้ก็รับม หก ผมบอกไอ้พวกนี้จบม หกเราเนี่ยปริญญาตรีมันก็จบทั้งนั้นใช่ไหมก็รับเข้ามาก็ได้คนดีมีความรู้มีอายุอานามพอสมควรอะไรต่างๆดีขึ้นมากทีเดียว
อืม อืม ค่ะ อืม
นะครับหรือสัญญาบัตรแทนที่ผมจะรับปริญญาตรีนะ ผมก็รับเนติบัณฑิตมานะ
อืม
ผมกำลังจะปรับโรงเรียนร้อยตำรวจ
ค่ะ
ปรับยังไงตอนนี้โรงเรียนตำรวจ เรียนเตรียมทหารสองปีตำรวจอีกสี่ปีเป็นหกปีแล้วต้องเสียหกปีใช่ไหมได้นายตำรวจมาคนก็ไม่ได้เก่งกว่านิติศาสตร์ก็อะไรเขาหรอก
ค่ะ อืม
นั่นก็จะปรับก็คือ ยุบหลักสูตรโรงเรียนตำรวจนะเอาเป็นจบรับปริญญาตรีนิติศาสตร์เข้ามาฝึกอบรมสองปีให้ปริญญาโทไป
ค่ะ อืมอืม
ใช่ไหมให้ ความรู้สิ่งที่เขาขาดแล้วมาเป็นร้อยตำรวจโทเลย
ค่ะค่ะ
นะเราก็จะได้คนมีความคุณรู้สูงขึ้นมีความรู้สูงขึ้นนะแล้วองค์กรก็ปรับไปถ้ามีเวลามากกว่าหลังให้มาว่ากัน
อ่า ค่ะค่ะ ได้ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องของการปฏิรูปตำรวจโดยเฉพาะเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้คุยเรื่องการเมืองก่อนนิดนึงคุณผู้ชมคะ
นะ ครับ
เอาเอาเรื่องของบิ๊กป้อมก่อนพลเอกประวิตรก่อนหน้านี้เป็นประเด็นกันเยอะเลยนะ บางคนที่เขาเคืองก็มีเหมือนกันเนาะแฟนคลับทั้งหลายบอกว่าโอ้เสียศรัทธามากเลยอะทำไมคุณเสรีพิศุทธ์ถึงทำแบบนี้ จะไปจับมือกับบิ๊กป้อมได้ยังไงนั่นคือหนึ่งในคนที่ซี้ปึกกับบิ๊กตู่เลยนะ ยอมได้ยังไง อธิบายหน่อย
ครับคือคนที่วิจารณ์ผมเนี่ยบางทีไม่เข้าใจไอ้ผมมันอยู่วงใน
อืม อ่า
ใช่ไหมพวกนั้นอยู่วงนอก ก็จะมองเผินๆแล้วก็ไม่เข้าใจกัน
อืมอืม
นะฮะความจริงเนี่ยเราต้องมาดูก่อนคนปฏิวัติคือใคร คือคุณประยุทธ์
คนเดียว
ใช่ไหมคนเดียวคุณประวิตรคุณอนุพงศ์เกษียณไปหลายปีแล้ว
อืม
นะไม่มีอำนาจนะไม่มีอาวุธอะไรต่างๆทั้งสิ้น คุณประยุทธ์นี่คุณประยุทธ์จะทำเนี่ย ถามว่าคุณประยุทธ์จะไปแพร่งพรายคุณประวิตรคุณอนุพงศ์รู้เรื่องเหรอ
อืมอืม
ไม่มีเราเอาง่ายๆวันที่คุณประยุทธ์ ปฏิวัติมา ออกแถลงข่าวใช่ไหมประยุทธ์นั่งนี่นะ นี่ปลัดกระทรวงผู้จัดการทหารสูงสุด นะ ผู้จัดการทหารบกแล้วนี่ผู้จัดการเรือทหารอากาศตำรวจ ถามว่าผู้จัดการต่างๆเหล่านี้แม้กระทั่งปลัดรู้ไหมเขาจะปฏิวัติ
รู้ไหม
ไม่รู้
อืม
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าที่ ต้องเอามาร่วมแถลงด้วยนะเพราะทุกนี่ก็มีหน่วยกำลังใช่ไหม
อืม
ถ้าคุณประยุทธ์ไม่ให้เกียรติงั้นผมต่อต้านคุณคุณประยุทธ์จะปฏิวัติได้เหรอ
อืมอืมอืม
ก็ต้องเอาเขาเข้ามาถูกไหมนะเพราะฉะนั้นพวกนี้เหล่านี้ก็ไม่รู้คุณประยุทธ์รู้อยู่คนเดียวเท่านั้นเอง
อืม อืมคือตอนนี้
นะ
point ประเด็นหลักของคุณเสรีพิศุทธ์คือไม่เอาคนที่รัฐประหารเข้ามาถูกไหมฮะ
ใช่นะ แล้วจะเห็นไหมพยานหลักฐานในสภาวันก่อนคุณประวิตรก็ชี้แล้วเนี่ยคนปฏิวัติไม่ใช่ผมนะ
อ่า
คุณประยุทธ์ก็โบกมือหัวล่อล่านะ
อืมอืม
รับไปตามนั้นเลยนะนี่คือข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเผด็จการตัวจริงคือประยุทธ์นะ
อืม
โอเคคราวที่แล้ว ประยุทธ์อยู่พลังประชารัฐอยู่พรรคเดียวคุณประวิตรใช่ไหมมาชวนผมร่วมรัฐบาลด้วยให้เป็นรองนายกให้เงินสามร้อยล้านผมยังไม่ไปเลย
อืม
ขออยู่เป็นฝ่ายค้านใช่ไหมอ่ะตอนนี้สองคนนี้แตกกันแล้ว
อืม
ถามว่าแตกจริงไหมแตกจริง นะแต่จริงไม่ใช่ล้อเล่นกันหรอกนะคุณประวิตร นะไม่ได้เป็นนายกก็ไม่พอใจอะไรวะแปดปีมึงยังไม่รู้จักพอให้กูมั่งไม่ได้เหรอ
นี่ไปอ่านใจเขาเหรอ <laughs> นั่งอยู่ในใจเขาเหรอ
โอ้ยเจ็ดสิบกว่าแล้วมองอะไรทะลุหมดคุณจิ๊บทำอะไรเดี๋ยวผมก็อ่านใจได้นะเอาล่ะทีนี้เมื่อจำเป็นต้องแยกจากกัน
เออ ค่ะ
พรรคมันใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงมันเล็กลงถึงแม้จะไปซื้อสสอะไรกันมาเนี่ยนะ
อืม
นะ พรรคมันเล็กลงโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่มี
อืมอืม
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมเนี่ยนะ พรรคการเมืองที่มีสสมากที่สุดจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่คราวที่แล้วเนี่ย มันใจกล้าหน้าด้าน
อืมอืม
เพื่อไทยเขาอันดับหนึ่ง ไม่ยอมให้เขาจัดหรอกไปจับขั้วซื้อพรรคเล็กโกงพรรคละหนึ่ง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 เนี่ย
อืม
ตั้งสิบแปดสิบเก้าพรรคสามหมื่นห้าก็ให้เป็นสสสี่หมื่นก็ให้เป็นสสทั้งที่ คะแนนจะพึงมีมันเจ็ดหมื่น ก็โกงพวกนี้แล้วก็ไปเป็นพวกตัวเองหมด
ค่ะ
ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีมันภูมิใจนักเหรอ
อืม
ที่โกงเขาตั้งแต่เขียน รัฐธรรมนูญก็โกงแล้วมีสวสองร้อยห้าสิบไปบวกมึงไปแล้วสองร้อยห้าสิบเนี่ยใครจะตามทันสสมีห้าร้อยคนใช่ไหมเนี่ยมันก็โกงหน้าด้านเพราะฉะนั้นเราจะยอมปล่อยให้คนโกงนะครับมาโกงต่อไปเหรอเพราะฉะนั้นผมนึงบอกยังไงผมก็ไม่เอาคุณประยุทธ์
อืม ค่ะ อืม
อ่าทีนี้มาพูดถึงคุณประวิตรใช่ไหม
อ่า
อ่าคุณประวิตร ปกติผมก็ไม่เอาหรอก นะเพราะอะไร เพราะในข้อเท็จจริงเนี่ยผมไม่มีนะจำนวนสสมากเพียงพอที่จะไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหรอก
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะเราดูตัวเลขสมมุติเฉยๆนะดูตัวเลขตอนนี้เพื่อไทยเขามีคะแนนจำนวนสสมากที่สุดใช่ไหมเอาหาเสียงแลนสไลด์สไลด์นะเราก็มองหน้าอย่างนี้ก่อนนะเพื่อไทยจะเป็นแกนนำแล้วเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาจะเอาคุณประวิตรเข้าร่วมไหมเขาต้องหาคนให้พอใช่ไหม
อืม
เขาอาจจะเอาเพื่อไทยก้าวไกล
ค่ะ
บวกผมใช่ไหมอ่าบวกอ่าภูมิใจไทยสมมุตินะ อ่าโอเคเขาไม่เอาคุณประวิตร
อืม
ผมก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
อืมอืม
เพราะผมกับคุณทักษิณนั้นมันพี่น้องกัน
ค่ะ
เหมือนกับคุณประยุทธ์คุณประวิตรคุณอนุพงษ์แหละถูกไหมที่ผมพี่น้องกันมันไงมันก็ต้องเอากัน
อ่าอ่า อ่า
ถูกไหมฮะทีนี้สมมุติเพื่อไทยเขารวมไม่พอ
ค่ะ
เขาเอาคุณประวิตร
อืม
แล้วผมบอกยังไงไม่เอาคุณประวิตรผมก็ต้องถอยมาดิ
อืมอืม
แล้วพอถอยมาต้องไปอยู่กับใคร
ประยุทธ์
อ่าถูกต้องแล้วพี่น้องประชาชนที่วิพากษ์วิจารณ์จะให้ผมอยู่ฝั่งไหนเหรอ
เออเข้าใจเข้าใจอ่ะทีนี้ท้ายที่สุดเวลาสั้นมากนะคะเวลาหมดละ คุณทักษิณจะกลับมาประเทศไทยคุณเสรีพิศุทธ์ว่ายังไง
ผมก็ว่าดีนะ
อืม
นะฮะผมก็ว่าดีเพราะผมดูแล้วน้องผมคนนี้มี สติ <coughs> สติปัญญาความรู้ความสามารถ
มันจะไม่ทำให้เกิดความเรียกว่าปั่นป่วนในบ้านเมืองอีกใช่ไหม
อ๋อนั่นเราก็คิดกันไปเองสินะ
อืม
คิดมานะว่าจะต้องต่อต้องต่อต้านอย่างนู้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยนะผมคิดว่าเออ
ค่ะ
นะเอากลับมา นี่คนละประเด็นกันจะมาติดคุกก่อนไม่ติดคุกก่อนนะ
อ่าอ่า
เอากลับมาคนไทยด้วยกัน
ค่ะ
นะเอาไปอยู่ต่างประเทศไปสร้างความเจริญให้ประเทศอื่นเขาทำไม
อืมอืม
นะก็เอามาสินะมาช่วยประเทศชาติกันบริหาร กิจการบ้านเมืองกันใช่
ไอ้เรื่องคดีก็ว่ากันไปอ่านะคะ
นะครับ ไม่เห็นน่ามีปัญหาไม่เห็นน่าต่อต้านอะไรทั้งสิ้นเลย
เออ เออนะนะเอาละค่ะเวลาสั้นมากคุณผู้ชมคะเดี๋ยวครั้งหน้านัดมาใหม่นะคะอยากคุยกันแบบยาวๆนะคุยกันไม่รู้ว่าคราวหน้าจะรับนัดมาจะมาหรือเปล่าเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า
นะ เหรอ มา มาฮะครับมา
<laughs> เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ฮะมาแน่ สวัสดีครับคุณจิ๊บครับสวัสดีครับ
ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะคุยกับคุณเสรีพิศุทธ์ยาวๆนะคะทั้งเรื่องของตำรวจเรื่องของการมงการเมืองต่างๆนานานะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ